Toyota Revo 2.4e ไปเลยส่วนลด 50,000 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องการ์ตูนนะคะ ที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนำกระบะเข้าใหม่มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เอาใจวัยรุ่นสาวกโตโยต้ากันนะคะ ด้วยคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีตัว E นั่นเองนะคะ ลูกค้าสว่างไสวด้วยไฟหน้าที่เป็น multi-reflector พร้อมกับชุดไฟตัดหมอกให้คู่ล่างมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 กระจกมองข้างเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัวไฟท้ายดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เซ็นเซอร์ถอย 4 ตำแหน่ง พวงมาลัย multifunction พร้อมระบบเสริมความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้าคอนโซลกลางมาพร้อมกับหน้าจอมีเดียและฟังก์ชันต่างๆ ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง พร้อมปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ขับขี่สะดวกสบายด้วยระบบเกียร์ออโต้ ไปกันเลย ราคาสุดพิเศษจากปกติ 578,000 บาท เอาไปเลยวันนี้เพียงแค่ 528,000 บาท ส่วนลด 50,000 บาทสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะน้องการ์ตูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรพิเศษมานำเสนออีก ต้องติดตามชมให้ดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โอเคคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ